โอเค สู้ๆนะ
อืมพี่พี่บอกถ้านั่งพับเพียบเหรอลูก มีพี่พี่ถามเอาน้องออกมาเดินเล่นได้ไหมคะ
อ่าเหมือนในส่วนตอนนี้ค่ะยังไม่สามารถเอาน้องออกมาได้นะคะเพราะว่าเอ่อต้องคอยติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
<laughs> น้องนั่งได้แล้วเหรอคะปกติน้องจะยืนอย่างเดียวค่ะ
ว่าไงลูก น้องนั่งได้เนาะปกติตอนตอนมาน้องก็นั่งได้นะ
นั่งนั่งได้ค่ะนั่งได้ยืนได้ค่ะปกติ
นั่งได้ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไร รู้แล้วลูก
อืม
เอา ค่ะมาเกาให้เกาให้เนาะ เกาให้นะ เกาให้นะ โอเคไหมโอเคไหมนวดให้นวดให้
สัมภาษณ์คุณหมอนิดนึงนะคะ
นวดให้
เป็นตอนนี้มีปัญหารักษาอะไรยังไงบ้าง
มานวดให้นวดให้ มามาทางนี้ทางนี้ มาแล้วลูกมา มาแล้วเกาให้มา เกาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นะโอเค โอเคโอเค
อืม
โอเคโอเคตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เนาะไม่เอาไม่เอาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้โอเค โอเคค่ะ อืม
น้องติดคนมาก
อืม
อืม
เนี่ยค่ะก็ทางทีมเจ้าหน้าที่นะคะทางคุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะถ้าได้ยินเสียงน้องร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการสับเปลี่ยนเข้ามานะคะเพื่อให้น้องเนี่ยสงบเนาะเพื่อจะไม่ให้น้องรู้สึกว่าน้องโดดเดี่ยวอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยค่ะเราก็จะมีการสับเปลี่ยนเข้ามากันเรื่อยๆ ค่ะเพื่อไม่ให้น้องรู้สึกเหงา
โทรศัพท์ที่เชียร์เชียร์เลยที่ลงถูก
ตอนนี้น้องก็เริ่มสงบแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพยายามเนี่ยเข้ามาเล่นกับน้องนะคะ กรงที่น้องอยู่นะคะ จะเป็นกรงที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นกรงกรงแคบๆนะคะ เป็นกรงที่ใหญ่พอสมควรนะคะ นี่ค่ะ มา ผ้าปูเราจะมีให้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยปูให้ชั่วกับข่าวก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งมีการตรวจอุจจาระไป แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยค่ะเขาก็จะมีสำหรับผ้ารองนะคะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะเตรียมมาให้พอดีน้องเพิ่งย้ายย้ายจากห้องอีกห้องหนึ่งมาอยู่ห้องนี้นะคะเนาะห้องนี้นะคะน้องจะอยู่ ห้องเดี่ยวๆเลยนะคะ ไม่มีสัตว์ตัวอื่นเลยนะคะ
โอ้สี่ อืม อืม จะให้แชร์เราไม่รู้จะให้อะไรก็คือแป๊บหนึ่ง แบบมา อืม
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการมาอัปเดต อาการให้น้องนะคะถ้าใครที่ติดตามอยู่นะคะเดี๋ยวทางคุณหมอทางพวกเราทีมงานนะคะก็จะมาอัปเดตน่าจะสักประมาณช่วงเก้าโมง นะคะเดี๋ยวจะจะมาอัปเดตอาการน้องนะคะ พรุ่งนี้ แต่โดยรวมอาการน้องก็ดีขึ้นนะคะก็ถึงแม้ว่าอาจจะห่างคุณพ่อไปนะคะแต่ก็ยังมีทานอาหารได้บ้างก็น่าจะหิวแล้วก็พี่ๆทางพยาบาลนะคะก็ช่วยกันป้อนอาหารน้องอยู่ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตอีกช่องทางหนึ่งให้นะคะก็เป็น ช่องทางในส่วนของแอปฟ้านะคะแอปฟ้าตอนนี้ของเราก็มีการไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวในส่วนของทาง
แอบฟัง
ช่องนี้เดี๋ยวเราจะขอลงเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไป ให้พี่ๆทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของน้องนะคะสามารถไปติดตามน้องได้ที่แอปฟ้านะคะของเพจโรงพยาบาลสัตว์ทรีดีเพชรค่ะ อัปเดต อาการให้น้องนะคะถ้าใครที่ติดตามอยู่นะคะเดี๋ยวทางคุณหมอทางพวกเราทีมงานนะคะก็จะมาอัปเดตน่าจะสักประมาณช่วงเก้าโมง นะคะเดี๋ยวจะจะมาอัปเดตอาการน้องนะคะ พรุ่งนี้ แต่โดยรวมอาการน้องก็ดีขึ้นนะคะก็ถึงแม้ว่าอาจจะห่างคุณพ่อไปนะคะแต่ก็ยังมีทานอาหารได้บ้างก็น่าจะหิว แล้วก็พี่ๆทางพยาบาลนะคะก็ช่วยกันป้อนอาหารน้องอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตอีกช่องทางหนึ่งให้นะคะก็เป็น ช่องทางในส่วนของแอปฟ้านะคะแอปฟ้าตอนนี้ของเราก็มีการไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวในส่วนของทาง
แอบฟัง
ช่องนี้เดี๋ยวเราจะขอลงเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไป ให้พี่ๆทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของน้องนะคะสามารถไปติดตามน้องได้ที่แอปฟ้านะคะของเพจโรงพยาบาลสัตว์ธุรีเพชรค่ะ
ก็รออยู่ รอกันเต็ม
อะไรนะ เรา
ขอกัน
มันก็เสียบ ไม่ได้
อืม มีบอกชินแล้วแต่ห้ามหยุดเกาคางนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะตอนนี้น้องก็ สงบเพราะเราเกาคางน้องนั่นเอง
เอาผ้าปูให้น้องได้ไหมคะ เอาผ้าปูให้น้องได้ไหมคะเรามีผ้า
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าให้นะคะเพราะว่าอ่าเมื่อสักครู่น้องเพิ่งย้ายมาเนาะก็ให้น้องเดี๋ยวเผื่อกลัวน้องจะทำน้ำหกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอตอนนอนจริงๆตอนนี้ทางคุณหมอทีมคุณหมอนะคะก็กำลังไปเตรียมเตรียมผ้า เตรียมอะไรให้น้องจะมีของเล่นนิดๆหน่อยๆให้น้อง นะคะ
ตามมาจาก TikTok ค่ะ ตามมาจาก TikTok ตามยังไง
อืมขอบคุณมากเลยนะคะที่ตามมาจากช่อง TikTok เนาะ
แค่ยังไง
ตอนนี้น้องเปลี่ยนนายเริ่มสงบแล้วเพราะว่าจากการเกาคางนั่นเอง <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่บอกเทคนิคเราเนาะว่าต้องเกาคางน้องเท่านั้น <laughs> เพราะตอนแรกเราก็กลัวแบบว่าเออยื่นมือเข้ามาเขาเขาเห็นเราเป็นคนแปลกหน้าน้องเขาจะกัดหรือจะอะไรเราหรือเปล่า
อืมเขาท็อปท็อป หาไม่เจอ ยาว ยาว
น้องทานข้าวไปแล้วนะคะทานข้าวไปเดี๋ยวก็จะมีทานอีกรอบนึงแล้วก็ทานยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้ปกตินะคะตอนนี้ ขอบคุณเลยนะคะพี่ๆทุกท่านที่ตามน้องมาจาก TikTok ของช่องโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ที่นอนมีค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางคุณหมอกับทางทีมพยาบาลนะคะเตรียมที่นอนมาให้น้องนะคะตอนนี้เราเราเพิ่งย้ายน้องเข้ามาค่ะ
น้องชอบกินน้ำเย็น
ใช่ค่ะน้องน้องชอบกินน้ำเย็นโดยเฉพาะถ้ามีน้ำแข็งด้วยเนี่ยน้องจะชอบมากเลยค่ะก็ทางพี่ท็อปก็ได้แจ้งพวกเราไว้แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็อาหารการกิน
ที่แฟนอาจจะต้องไปเกาทั้งคืน
ใช่ค่ะเขาได้ต้องเกาทั้งคืนนะคะ อยากอยากจะให้เห็นท่านั่งเกามากเลยค่ะตอนนี้
เปิดเบื้องหลัง
ช่วยดูตาน้องหน่อย ไหนดูหน่อยลูก แววตาเศร้าอยู่เหมือนกันนะคะว่าห่างจากพ่อ ใช่ไหมไหนตาเป็นอะไรขอดูตาหน่อย ไหนดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูนิดนึง ขอดูนิดนึงนี่ค่ะน้อง
อืม
น้องไม่กัดนะคะแต่น้องแง้มแง้ม <laughs> น้องไม่กัดนะคะแต่น้องแง้มแง้มนี่ค่ะน้องน้องไม่กัดนะคะไม่กัดเลยค่ะไม่กัดเบาค่ะ น้องไม่กัดค่ะน้องแง้มแง้ม
อยู่กับคุณหมอนะคะหนูจะได้แข็งแรง ใช่วันอาทิตย์ เขาหนีไปที่เมืองทอง
ใช่ค่ะวันอาทิตย์เดี๋ยวน้องจะไปเจอทุกทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางพี่ท็อปก็จะมารับน้องที่นี่นะคะก็เดี๋ยวพาไปเจอทุกๆคนเราก็จะดูแลให้เป็นพิเศษนะคะเพื่อที่ว่าวันอาทิตย์น้องจะได้ไปเจอทุกๆคนเลยนะคะ ตอนตอนพี่ท็อปกลับ พี่ท็อปก็บอกว่ากลับกันเลยดีกว่าไม่ไม่ขอดูเดี๋ยวน้องจะร้อง ใช่ค่ะน้องเหมือนน้องมีน้ำตาคลอนิดนึงเพราะว่า ขอดูหน่อย อืม อืม
พ่อบอกตาข้างซ้ายมีปัญหาเนื่องจากพ่อลืมแจ้งคุณหมอ
อะไรนะ
พ่อ อืม บอกว่าตาข้างซ้ายมีปัญหาเหมือนพ่อจะลืมแจ้งคุณหมอ
อื ม
เดี๋ยวแจ้งให้ น้องเลยเลย พ่อทานอาหารและยาได้ไหมครับ
น้องทานอาหารยาได้ปกติค่ะก็เพิ่งทานไป อะไรฮะ
ใช่เพราะน้องเปียกมันตลอดการเดินทาง
ใช่ ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไฟล์มาจากใน TikTok นะคะตอนนี้ไลฟ์ผ่านในส่วนของช่อง ของเฟซบุ๊ก นะคะ
โอ้ครับ
อันนี้อันนี้เป็นไลฟ์สดค่ะ เพื่อที่จะอัปเดตอาการของน้องนะคะให้พี่ๆนะคะทุกทุกท่านได้รับทราบว่าอาการของน้องเป็นยังไงตอนนี้นะคะ
อืมตอนนี้เริ่มนอนได้แล้วนะ
เริ่มนอนได้แล้วพี่สงสัยพี่จะได้นอนกับน้องตรงนี้ เกาคางอยู่ได้ทั้งวันใช่ค่ะก็เราอาจจะเกาคางน้องอย่างนี้ทั้งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการอัปเดตทั้ง ในไลฟ์สดนะคะอาจจะเป็นช่วงประมาณเก้า เก้าโมงเนาะ ถ้าพี่ๆรอติดตามอาการน้องนะคะพรุ่งนี้เราก็จะมาไลฟ์ผ่านทั้ง สองช่องทางเลยนะคะทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ เช็ดตัวให้น้องด้วยนะคะใช่ค่ะอันนี้ก็เพิ่งเช็ดตัวแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สไปให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนนายจะให้พี่นอนด้วยใช่ไหมคงจะต้องเข้าไปนอนข้างในกับน้องแล้วค่ะ
นอนกับน้องเลยครับ
<laughs>
พี่แม่แม่ลงไปใน TikTok นะ ไม่ต้องไป
ตอนนี้น้องนอนแล้วนะคะเดี๋ยว เราอาจจะขอปิดไลฟ์ช่วงนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเก้าโมงนะคะเราก็จะมาไลฟ์อัปเดตอาการน้องให้นะคะส่วนที่นอนหรือว่าผ้าหรือว่าเบาะนะคะแล้วก็ของเล่นน้องเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะของทางเราเนี่ยเรา
อืม
เตรียมไปให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมพยาบาลทีมบุรุษพยาบาลแล้วก็ทีมคุณหมอเนี่ยค่ะจะมาคอย
อืม
ตรวจดูน้องเนี่ยตลอดเวลาเพราะว่าของโรงพยาบาลเราอะค่ะมีหมอ standby อยู่
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะทั้งหมอแล้วก็พยาบาลค่ะ เห็นไหมพอรู้ว่าจะไปเนี่ยก็เริ่มงอแง
<laughs>
พอรู้ว่าเราจะไปแล้วน้องเริ่มงอแง
ชื่อ TikTok ทรี ดี Pet Society ครับ
ชื่อ ในช่องของ TikTok นะคะจะเป็นช่อง ทรี ดี Pet Society นะคะสามารถ search เข้าไปได้เลยค่ะ
ตอนนี้มี
อ่ะยังไม่ไปก็ได้อยู่ต่ออีกนิดนึงก็ได้โอเคโอเคโอเค
<laughs>
โอเคค่ะ
เราต้องลงไลฟ์ต่อแล้วค่ะพี่พี่ก็จะอยู่กองค้างเนาะ
เหมือนน้องเห็นคุณพี่บุรุษพยาบาลที่แบบเป็นผู้ชายเดินผ่านน้องก็จะเริ่มแบบ อ่ะเห็นแล้วเอ้ยพ่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดไลฟ์เอาเป็นว่าเดี๋ยว พี่ๆขออนุญาตคอยดูแลน้องตอนลงไลฟ์ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่ๆจะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวจะนอนเกาคางกับน้อง <laughs> ตรงนี้เพื่อให้น้องได้แบบว่าเออได้นอนเดี๋ยวเราจะจัดจะจัดที่นอนให้น้องนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นั้นเดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาติดตามกันที่ช่องของโรงพยาบาลสัตว์ ที ดี เพชร ก็คือ ที ดี เพชร นะคะ Hospital แล้วก็อีกช่องหนึ่งในช่องทางของ TikTok นะคะ ที ดี เพชร นะคะ Society นะคะสามารถเข้าไปติดตามอาการน้องได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า ยังไงเนี่ยก็มาชมเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเลยนะคะว่าอัปเดตอาการน้องคุณหมอมาตรวจเป็นยังไงบ้างนะคะให้รับชมอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้ วันนี้เดี๋ยว ขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนั่งเกาคางน้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่ๆนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวจะคอยดูแลก็จะผัดเวรกันตอนนี้เราก็จะต้องขอบายเนาะเดี๋ยวให้พี่ท่านอื่นเนี่ยมาช่วยเกาคางน้องนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเก้าโมงเช้านะคะ